สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับเรื่องของจิตใจเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องของใครก็ของคนนั้นนะครับทำแทนกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องของความทุกข์และความดับทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องที่ใครทำคนนั้นก็เป็นผู้รับผลเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขนะความทุกข์นะแล้วก็เรื่องของกรรมนะครับเพราะฉะนั้นนี่เรียกว่า เป็นเรื่องที่ต้องไปพิสูจน์กันนะครับด้วยตนเองนะครับวันนี้ก็จะมานะแบ่งปันนะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะครับว่า ถ้าเราเคยมีความสงสัยคำสอนในพุทธศาสนานะครับนะแล้วก็ยังไม่มีโอกาสนะครับได้ลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย นะครับแล้วก็ไปฟังนะสำนักนั้นสำนักนี้นะหรือว่าอ่านตำรับตำรานะครับหรือไม่ได้อ่านในคัมภีร์นะอย่างพระไตรปิฎกเนี่ย นะหลายครั้งที่เรามีความสงสัย นะเรามีความไม่แน่ใจขึ้นมาเนี่ยถามว่าเราจะเชื่อใครดีนะเชื่อครูบาอาจารย์สำนักนั้นสำนักนี้หรือว่าเชื่อในพระไตรปิฎกนะต้องบอกว่า ต้องไปพิสูจน์เองนะครับหมายถึงว่านะเราต้องเอาธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ยนะไปพิสูจน์ด้วยตนเองนะจิตใจของตนเองนั่นเองนะครับเพราะว่าเรื่องของความทุกข์และความดับทุกข์เนี่ย นะเราไม่สามารถคิดนึกนะแทนใครได้นะเราเห็นหลายคนที่ถกเถียงประเด็นกัน นะว่าใครรู้จริงใครไม่รู้จริงตำรับตำราสำนักนั้นรู้จริงหรือไม่รู้จริงของจริงของปลอมเนี่ยนะครับ แต่สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับในการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เป็นคนที่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะเพราะว่าประพฤติปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่อายุ20กว่าๆนะครับตอนนี้ก็50กว่าแล้วนะอีกไม่กี่ปีก็เกษียณละนะก็ร่วมๆเกือบ30ปีนะครับก็เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะที่มีโอกาสฝึกฝนปฏิบัติธรรมนะครับเจริญสติภาวนาทำมาตั้งแต่อย่างที่บอกนะครับอายุ20กว่าๆจนถึงปัจจุบัน50กว่าแล้วเกือบ30ปีนะครับ ก็ไม่เคยเห็นนะครับความแตกต่างนะในภาคทฤษฎีคือปริยัติธรรมกับทางภาคปฏิบัตินะครับนะเว้นไว้แต่ที่เคยเล่าให้ฟังนะครับก็มีแต่ว่าปฏิบัติจะยากนะฮะต้องทำสม่ำเสมอนะต้องทำเรื่อยๆ นะครับถ้าพูดถึงว่าความแตกต่างก็แตกต่างที่การปฏิบัติธรรมเนี่ย ยากนั่นเองนะที่จะเข้าถึงนะในภาคทฤษฎี แต่ในภาคทฤษฎีเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนแผนที่ความจดความจำนะครับของครูบาอาจารย์นะครับของพระพุทธเจ้าที่ท่านทั้งหลายเหล่านี้ถอดจิตของท่าน นะถอด จิตนะพูดถึงเรื่องราวของมรรคผลนิพพานนะครับเรื่องของธรรมะขั้นสูงเนี่ยออกมาเป็นตัวหนังสือ นะเป็นแผนที่ที่อยู่ในพระไตรปิฎกที่อยู่ในคำสอนที่ถ่ายทอดมานั่นเองนะถ้าพูดถึงว่าความ เขาเรียกว่าแตกต่างนะครับก็แตกต่างตรงที่ว่าสิ่งหนึ่งเป็นตัวหนังสือเป็นแผนที่นะแต่อีกสิ่งหนึ่งเป็นของจริงซึ่งแต่ละคนต้องไปฝึกฝนปฏิบัติเอง แต่ถ้าเปรียบเทียบนะครับระหว่างเขาเรียกว่าสิ่งที่ไปสัมผัสนะระหว่างภาคทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเรื่องที่ตรงกัน นะครับเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าไม่ได้ผิดไปจากแผนที่ นี่คือประสบการณ์ที่ผมมีโอกาสปฏิบัติธรรมมานะครับประมาณเกือบ30 ปีเนี่ย ตั้งแต่เรียกว่าสมัยหนุ่มๆนะเริ่มมีความทุกข์นะมีความสงสัยเรื่องของความทุกข์ความดับทุกข์สงสัยในเรื่องกฎแห่งกรรมนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีจริงไหมนะครับเรื่องของสวรรค์นรก เรื่องของมรรคผลนิพพานเนี่ยนะจนได้ลงมือฝึกฝนปฏิบัติธรรมนะครับจริงๆจังๆเนี่ยนะครับ เพื่อจะปิดช่องว่างนั่นเองนะระหว่างธรรมภาคปฏิบัตินะครับกับธรรมภาคปริยัตินะครับนะด้วยตนเองพูดง่ายคือต้องพิสูจน์ด้วยตนเองนะเหมือนกับที่เวลาเราสวดมนต์ นะครับปัจจตังเวทิตโพวินยูหิตินะก็คือหมายถึงว่าธรรมะทั้งหลายเนี่ย นะเราจะต้องน้อมเข้ามาสู่จิตใจตัวเองฝึกฝนปฏิบัติตนเองนะรู้ได้ด้วยตนเองนะครับเป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตนนะควรจะ ก็เรียกว่าบอกผู้อื่นให้ไปพิสูจน์เอานะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งของผมนะที่ประพฤติปฏิบัติธรรม มาตลอดเกือบ30 ปีเนี่ยก็ไม่เห็นนะครับว่าธรรมะภาคปฏิบัตินะ มันจะ เขาเรียกว่าผิดแผกแล้วกันไม่ใช่บอกว่าแตกต่างนะครับมันก็ไม่ได้บอกว่า ธรรมะภาคปฏิบัตินะครับที่ปฏิบัติเรื่องของนะความทุกข์ความดับทุกข์เนี่ยนะครับนะเรื่องของ การปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับนะมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากแผนที่นะที่มีเขียนไว้นะในตำรับตำราที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดลงมานะหรือว่าคำสอนพระพุทธเจ้านะครับในพระไตรปิฎกนะ นับจนถึงปัจจุบันนะครับนะที่ผมปฏิบัติธรรมมาต่อเนื่องเนี่ยเกือบ30 ปีนะก็ไม่เห็นนะครับถึงความผิดแผก นะความที่มันผิดไปจากแผนที่อ่ะพูดง่ายๆแต่ถามมีความแตกต่างไหมก็ธรรมะภาคปฏิบัติก็จะยาก คือถ้าไม่ทำจริงจังไม่ทำต่อเนื่องไม่เพียรพยายามไม่ขวนขวายเนี่ยนะก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงนะในธรรมะภาคปฏิบัติได้ก็ไม่สามารถที่จะไปพิสูจน์นะหรือว่าปิดช่องว่างธรรมะภาคปฏิบัติกับธรรมะภาคปริยัติ ได้ด้วยตนเองนั่นเองดังนั้นจึงเป็นความสำคัญนะครับที่แต่ละท่านจะต้องฝึกฝนปฏิบัติธรรมแล้วปฏิบัติอย่างต่อเนื่องปฏิบัติอย่างจริงจังสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ ก็เป็นความโชคดีนะครับของผมนะที่ไม่เห็นความผิดแผกนะหรือว่าความ ผิดเพี้ยนไปนะครับนะจากพระไตรปิฎกนั่นเองนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ